สวัสดีครับวันนี้จะมาแคสเกมฟรีไฟแต่ก็ดูเหมือนกับจะไม่ค่อยเทพนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่เพื่อนมานั่งรอผม
โอ้ได้ยินครับ
เดี๋ยวเบาเสียงก่อน
บอกรักมันสี่ข้อ
เบาเสียงหน่อย ใครลมวะ
อะไรนะ
แป๊บนึงครับ
บอกรักมาสี่ข้อ
จะลองขึ้นไปข้างบนดู
รักนะคร
ตามเพื่อั
บ
ไอ้หลอดมึงอย่าว่าดิ
นไปเผื่อจะรอด โอ้ ออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะตามไป ยังไม่ได้ตกแต่งตัวละคร
อะไรนะ
รักนะครับ
เลย ซ่อนอยู่แถว
อยู่
แล้ว
นี้ก็พอ
เอ้ยเดี๋ยว
ก็
อยู่กับเขาเป็นนานๆนะ
เอออยู่กับเขาไป
อยู่กับเขาไปนานๆนะ
เออแล้วก็ เขาจะมีแค่ตัวคนเดียวนะ
เขาจะไม่เลิกกับเธอ
ห้ามเลิกกับเขานะ ห้ามเลิกกับเขา
ไม่เลิกกับตัวนะ
นั่นแหละมันก็เหมือนกัน
โอ้ตอนนี้ชุลมุนมาก
เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เพื่อน ไอ้โรเบิร์ตตายแล้วใช่ไหม ตอนนี้นครไตวายแล้ว
ฮัลโหล ครับ
ตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
พูดได้ยัง
พูดได้แล้ว
โอ้ยล้ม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 
อือหือ
ตอนนี้ตาพี่แอมเล่น
พวก
ฮัลโหล
เดี๋ยวทำไมพี่แอมไม่เข้ากลุ่มของปืนอ่ะ
จ๋า
อยากกินกล้วย
เด็กอยู่
น้องปืนแคทเกมอยู่
เดี๋ยวค่อยพูดกันสองคนตอนนี้เด็กอยู่
บอกว่าน้องปืนแคทเกมอยู่
อะไรนะ
ค่อยพูดกันสองคนเด็กนั่ง
บอกว่าน้องปืนแคทเกมอยู่
รู้แล้วไงจะโชว์สเต็ปโหดให้ดู อะไรมาวันนี้ ฮัลโหลที่ยักษ์
ไอ้หลอดมึงเป็นบ้าแล้วอ่ะมึงแดกยาแล้วยังอ่ะหัวเราะหยุดดิ
ได้
หัวเราะอีกไหมหัวเราะเหมือนหมาข้างบ้านวะ
น้องปื นแคทเกมอยู่ น้องปืนแคทเกมอยู่นะครับอย่ามาพูดอะไรตอนนี้นะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ไหม
นครเข้าโรงพยาบาล
ได้ยินครับ
เพื่อนนครเข้าโรงพยาบาลโรเบิร์ตเข้าโรงพยาบาล
ก็อยากพูดแล้วนี่ ออกจากน้องมันกี่ตา
บอลเชิญยิ้มเข้าโรงพยาบาล
โอ้
ล้มนะครับ
ทำไมเจ้า
มาตาน้องปืนต่อ
อยากพูดเลย
ไอ้เคมอะกูไม่ได้ยินเลย
ฮัลโหล
เดี๋ยวค่อยมาดู EP 2 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ฮัลโหลครับ
อันนี้คือตานี้นะคะไปแล้วแหละบ๊ายบาย
ครับ ได้ยินครับบาย